สวัสดีครับ อันนี้มาแนะนำการใช้งานบัตรแอปพลิเคชัน Smart Plus นะครับ โอเค ตัวนี้ระบบสถานะปัจจุบันเป็น Disarm อยู่ ตอนนี้เราต้องการปิดระบบ
ระบบบริการทำงาน
ถ้าเกิดต้องการเปิดระบบ
ระบบจะเริ่มทำงาน
กดคำว่า Arm นะครับ
โปรดออกนอกพื้นที่ภายในระยะเวลาที่กำหนด
นี่เราตั้งเวลาหน่วงออกนะฮะ ให้เราออก หลังจากที่เวลาทำหน่วงเนี่ยมันจะเปิดระบบอัตโนมัตินะครับ
ระบบบริการทำงาน
โอเค เราทดสอบตัว motion ตัวนี้นะครับ เราเดินผ่านมันมันก็จะ อ่ะ มันจะรอนะฮะ แจ้งเตือน เราก็จะเด้งมาที่แอปพลิเคชันว่า motion sensor โซนหกคือตัวที่หกทำงาน แจ้งเตือนนะครับ เราปิดระบบ
ระบบยกเลิกการทำงาน
โอเค จากนั้นเราเปิดคำว่าคำว่า stay stay คือตัวเซนเซอร์ motion จะไม่ทำงาน แต่ตัว
ระบบเปิดการ ทำงานตามทั้งหมดเปิดการทำงาน
door sensor ทำงานทุกตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเดินผ่านตัว motion ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ อ่าไม่ทำงานไฟติดแต่ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเซนเซอร์ตัว door ตัวเนี้ย ประตูหน้าต่างตัวนี้จะทำงาน นะ แล้วก็แจ้งว่าเซนเซอร์เบอร์สอง ตัว slide side door ทำงานนะฮะ เราสามารถปิดได้นะครับ
ระบบยกเลิกการทำงาน
โอเค การแจ้งเตือนรวดเร็วมากนะครับ สังเกตว่าตัวนี้เป็นเครือข่าย สี่จี นะครับ มั่นใจว่าถ้าเกิดเราอยู่นอกบ้านเราอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะ แจ้งเตือนเข้าถึงมือเราแน่นอนครับ